ความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงที่สุด ก็คือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกทางจะล้มเหลว อย่างน้อยมันต้องมีหนึ่งเส้นทางที่ประสบความสำเร็จ ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพ และขอโอกาสแก่พระมหาเถรานุเถระ พร้อมเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูป เพื่อประกาศธรรมในครั้งนี้ และขอความเจริญความผาสุก และความมีปัญญา รู้เหตุแห่งสุข รู้เหตุแห่งทุกข์ จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจใฝ่ในศีลในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่าน ที่ได้มีโอกาสมาบำเพ็ญบุญกุศลร่วมกันในวันนี้ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจทุกท่านนั่งตามสบาย ต่อจากนี้ไป เราท่านทั้งหลายก็จะได้มาบำเพ็ญบุญกุศลร่วมกัน อีกประการหนึ่ง นั่นก็คือการฟังธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า การฟังธรรมะนั้นก็เพื่อที่จะเปิดช่อง เปิดโอกาส ให้เราได้รับอานิสงส์ห้าประการ หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ จะทำให้เราได้ฟังในสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สิ่งใดที่เราเคยฟังแล้วไม่เข้าใจชัด นานไปก็อาจจะหลงลืม เมื่อได้ฟังสองครั้งสามครั้งหรือบ่อยๆมันก็จะทำให้เราเข้าใจชัดแจ้งหรือจำได้แม่นยำมากขึ้น ประการที่สามจะทำให้เราคลายบัน <coughs> บันคลายความลังเลสงสัยลงเสียได้ก็คือบรรเทาความลังเลสงสัยลงเสียได้ สี่จะทำความเห็นผิดให้กลับกลายเป็นความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ห้า จิตของผู้ฟังนั้นย่อมผ่องใส นี้ก็เป็นอานิสงส์ของการฟังธรรมห้าประการนะ ที่จะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ ตั้งใจฟังธรรมโดยความเคารพ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย การฟังธรรมะซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นนั้น ก็นับว่าเป็นการทำบุญทำกุศลให้กับชีวิตของตนเองอีกประการหนึ่ง และเมื่อเรามีการทำบุญทำกุศลลงไปแล้วความสุขกายสบายจิต หรือความรื่นเริงบันเทิงใจก็ย่อมจะเกิดขึ้นแก่เราอย่างแน่นอนในโลกทั้งสอง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้แสดงอิทธิผล ของบุคคลผู้บำเพ็ญบุญกุศลเอาไว้ว่า บุคคลผู้ใดได้บำเพ็ญบุญกุศลเอาไว้ บุคคลนั้นย่อมบันเทิงเริงใจในโลกทั้งสอง ก็คือมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข แม้ละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ย่อมรื่นเริงบันเทิงใจในสุคติโลกสวรรค์ข้างหน้า เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย บุญกุศลนั้นจึงเป็นต้นทุนของชีวิตที่ประเสริฐทีเดียว เหมือนกับอะไร เหมือนกับทรัพย์สมบัติภายนอกมีเงินทองเป็นต้น ก็ย่อมจะเป็นกำลังเป็นที่พึ่งแก่เจ้าของทรัพย์ได้ แต่ว่าบุญนี้เป็นขุมทรัพย์ภายในที่ประเสริฐ ผู้ใดมีบุญผู้นั้นไม่ต้องจนใจ จะคิดจะทำอะไรบุญก็ช่วยสนับสนุนอุปถัมภ์ ในทางโลกเขาถือกันว่า เงินทองเป็นต้นนั้นคือแก้วสารพัดนึก แต่ว่าในทางพระพุทธศาสนานั้น ถือว่าบุญกุศลเป็นเหมือนกับแก้วสารพัดนึก ย่อมให้ความสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการ ดังคำที่ว่า ปรารถนาสารพัดในปัตตภี บุญบารมีบันดาลได้ดังใจจง ส่วนผู้ที่ขาดต้นทุนคือบุญกุศล บุญไม่นำพาวาสนาไม่นำส่ง ชะตาชีวิตก็มักจะตกอับ ทำมาหากินก็ไม่ค่อยเจริญ ชีวิตมีอุปสรรคขัดขวางไม่ก้าวหน้า เข้าในลักษณะที่ว่า มีเมียเมียก็มีชู้ เลี้ยงหมูหมูก็ตาย ค้าขายก็ขาดทุน เข้าหุ้นก็ถูกโกง มีลูกก็ไม่ได้อย่างตัว มีผัวก็ไม่ได้อย่างใจ มีพ่อแม่ก็ใจร้าย มีสหายก็ใจคด มีศิษย์ก็ทรยศ มีผู้ใหญ่ก็พึ่งพาอาศัยไม่ได้ หรือที่เรียกว่า จะทำนาข้าวกล้าก็แห้งตาย จะค้าขายก็ขาดทุน จะพึ่งบุญท่านผู้ที่มีบุญเขาก็เบือนหน้าหนีเพราะกุศลของหล่อนไม่มีมาแต่หนหลัง บ้านก็ไม่มีจะอยู่ อู่ก็ไม่มีจะนอน หมอนก็ไม่มีจะหนุน อะไรต่อมิอะไรก็จะไม่มีเหมือนคนอื่นเขา ที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็นาย นะหรือจะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนคิดร้ายปองร้ายมีแต่คนเกลียดชัง มีแต่คนด่ามีแต่คนว่ามีแต่คนใส่ร้ายป้ายสีเหล่านี้เป็นต้น ทำอะไรมันก็ขาดขาดเกินเกิน นี่แหละเขาเรียกว่าอำนาจของการขาดบุญอันเป็นต้นทุนของชีวิต เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย บุญกุศลนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตของเรามาก ทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปด้วย ถ้าเรามีบุญมาก ชีวิตของเราก็มีความสุขมาก มีบุญน้อยชีวิตก็มีความสุขน้อย ไม่มีบุญเลย ชีวิตก็หาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เราท่านทั้งหลาย เปิดช่องเปิดโอกาสให้กับชีวิตของตนเอง โดยการบำเพ็ญบุญกุศลอยู่ทุกเมื่อขยม นะเพราะ ชีวิตเราไม่ได้จบเพียงแค่ความตาย คุณโยมจะรุงใจว่าไหม ชีวิตของเราจบเพียงแค่ความตายหรือเปล่า ไม่ได้จบเพียงแค่ความตาย แต่ชีวิตของเรายังจะต้องดำเนินอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆนับชาติไม่ถ้วน เพราะอะไรชีวิตของเรายังจะต้องเวียนตายเวียนเกิดเกิดแล้วเกิดเล่า ตายแล้วตายเล่า นับภพชาติไม่ถ้วนเพราะอะไรขยม ท่านใดทราบบ้าง เพราะยังมีกิเลสอยู่ขยม สาธุโมทนาบุญกับขยมจรุงใจด้วยยอดเยี่ยมมากขยม เพราะเราท่านทั้งหลายยังมีกิเลสตัณหาอยู่ มีความโลภความโกรธความหลงเป็นต้นอยู่ในจิตใจอยู่ เพราะฉะนั้นกิเลสนั่นแหละเป็นเหตุให้เราทำกรรมลงไป ทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้าง เมื่อทำกรรมลงไปแล้วก็ไปเสวยผลของกรรม คือได้อัตภาพรูปนามขันธ์ห้าชุดใหม่ ในสุคติภูมิบ้างในทุคติภูมิบ้าง นับชาติไม่ถ้วนตราบใดที่คุโยม คุโยมยังไม่สามารถทำลายกิเลส ให้หมดจด จากขันธสันดานได้คุณโยม เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายควรให้ความสำคัญกับชีวิตในปัจจุบันนี้ให้มากแล้วก็ในโลกหน้าด้วย ฉะนั้น เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ทราบความเป็นจริงว่าชีวิตของเรายังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้เราก็ควรที่จะใช้เวลาของชีวิตที่เหลืออยู่คุณโยม ยังไม่แก่ตัวมากจนเกินไป ยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนแล้วก็ยังไม่ตาย เราก็ควรที่จะเพิ่มพูนตักตวงอบรมสั่งสมบุญกุศลให้กับชีวิตของตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะอะไร จึงต้องสั่งสมบุญเพราะบุญเป็นต้นเหตุของความสุขทุกอย่าง สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าสุโขปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้การสั่งสมอย่างอื่นอาจจะนำความทุกข์มาให้แก่เราก็ได้ใช่ไหมคุณโยมแม่ชี แต่ว่าการสั่งสมบุญกุศลนี้นำความสุขมาให้โดยถ่ายเดียวสุขทั้งกายสุขทั้งใจสุขทั้งในชาตินี้สุขทั้งในชาติหน้าจนกว่าคุณโยมจะเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานพ้นจากการตายการเกิด ดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป เราก็จะได้มาฟังธรรมร่วมกัน นะวันนี้อาตมาก็จะได้มาพูดในเรื่องเรื่องอะไรนะคุณโยม จำได้หรือเปล่า เรื่องผลดีของศีลห้า น่าอัศจรรย์ โอ้น่าอัศจรรย์จริงๆคุณโยม ท่านใดรักษาศีลห้านี่ ย่อมจะได้รับผลที่เลิศประเสริฐยอดเยี่ยมน่าอัศจรรย์มากมายหลายอย่างหลายประการทีเดียวนะคุณโยม นะผลของศีลผลดีของศีลไม่มีขายตามท้องตลาดนะดังที่อาตมาได้พูดไปแล้วนะ ฉะนั้นก็จะได้มาพูดในเรื่องของอานิสงส์ของการรักษาศีลห้าคุณโยม ฉะนั้นการรักษาศีลห้านี้องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นมหาทานอันประเสริฐคุณโยม ในขณะที่คนใดคนหนึ่งมีการรักษาศีล ในขณะนั้นสรรพสัตว์เป็นจำนวนมากย่อมได้รับประโยชน์อันมหาศาลทันที อาทิเช่นหนึ่ง เมื่อเรารักษาศีลข้อที่หนึ่ง คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตย่อมได้ชื่อว่าเราให้ชีวิตแก่ผู้อื่นเราให้ความปลอดภัยแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย นะซึ่งไม่มีการให้สิ่งใดที่จะมีค่าสูงสุดเท่ากับการให้ชีวิตสัตว์คุณโยม เมื่อเรารักษาศีลข้อที่สองคืองดเว้นจากการลักทรัพย์ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความปลอดภัย แก่ทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นซึ่งเป็นการให้ฐานะความเป็นอยู่อันมั่นคง เมื่อเรารักษาศีลข้อที่สามคืองดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความสุขให้ความปลอดภัยแก่บุตรธิดาภรรยาสามีของผู้อื่น ซึ่งเป็นการให้ความคุ้มครองแก่สถาบันของครอบครัวที่ดีที่สุด เมื่อเรางดเว้นจากการ เมื่อเรารักษาศีลข้อที่สี่คืองดเว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวง ย่อมได้ชื่อว่าเราให้ความจริงแก่ผู้อื่นทำให้เกิดความสบายใจในการดำเนินชีวิต ไม่ต้องหวาดระแวงซึ่งกันและกัน เมื่อเรารักษาศีลข้อที่ห้า คืองดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของทำใจให้เกิดความประมาท ย่อมได้ชื่อว่า เราให้ความปลอดภัยแก่ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะคนที่ประมาทขาดสตินั้น ย่อมสามารถกระทำความชั่วได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความชั่วทางกายทางวาจาหรือทางใจ มีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดปดโกหกหลอกลวงพูดส่อเสียดพูดคำหยาบเป็นต้นก็สามารถทำได้ทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้แหละท่านญาติโยมสาธุชนคนดีมีน้ำใจทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าการรักษาศีลห้านั้นเป็นการให้ทานที่ประเสริฐ เพราะอะไร เพราะช่วย หล่อเลี้ยงโลกนี้ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาช้านาน และทานอันประเสริฐนี้แหละองค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ พร้อมกันนั้นพระองค์ยังยังได้ทรงตรัสต่อไปว่าเป็นการให้ความไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ เมื่อเราให้ความไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้ว เราก็ย่อมเป็นผู้มีส่วนได้ ความไม่มีเวรความไม่มีภัยความไม่เบียดเบียนอย่างหาประมาณมิได้ทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป ฉะนั้นองค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสไว้ในปุญญาภิสันทสูตรว่าเป็นห่วงบุญห่วงกุศลอันยิ่งใหญ่ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน นี่คืออานุภาพนี่คืออานิสงส์นี่คือประโยชน์ของการรักษาศีลห้าคุณโยม ดีไหมคุณโยมน่าสนใจไหม น่าสนใจนะ ฉะนั้นวันนี้ก็จะได้มาพูด เรื่องศีลข้อที่สองคืออะไรนะคุณโยมศีลข้อที่สอง เรามาฟังอานิสงส์ผลดีหรือที่เรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษ ของศีลข้อที่สองคือ การงดเว้นจากการถือเอาวัตถุสิ่งของ ของผู้อื่นที่เขาไม่ได้ให้เอามาเป็นของตนเอง หรืองดเว้นจากการลักขโมย ตีชิงวิ่งราวปล้น หลอกลวงตูช่อโกงตระบัดยักยอก นะหรือ ลักซ่อนลักต้อนสับเปลี่ยนเหล่านี้เป็นต้น เราเห็นทรัพย์ของบุคคลอื่นวางไว้ด้วยความเผลอเรอ เรามีโอกาสที่จะลักที่จะขโมยเอาไป แต่เราไม่เอา เราได้ชื่อว่ามีศีลหรือยังคุณโยม เราได้ชื่อว่ารักษาศีลข้อที่สองหรือยัง คุณโยมเกต เป็นบุญหรือยัง เห็นโทรศัพท์คนอื่นวางไว้ คนอื่นเขาก็เจ้าของเขาก็ไปที่อื่น เราเห็นแล้วก็อุ้ย แทนที่เราจะเอาเราก็ไม่เอากลัวบาปกลัวกรรมใช่ไหมคุณโยมเออเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนแล้วมันก็ยังส่งผลกระทบ นะมาให้ แก่เราด้วยนะเราก็จะต้องได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นการที่เรางดเว้นจากการลักทรัพย์เราก็ได้ชื่อว่าเราให้ความปลอดภัยแก่ทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น นะถ้าเราไปลักของคนอื่นมา ก็ทำให้คนอื่นลำบากใช่ไหมคุณโยมทำให้เขาสูญเสียทรัพย์ไปนะเขาก็ต้องลำบากในการทำมาหากินในการดำเนินชีวิตนะฉะนั้นผลเหล่านั้นมันก็จะสะท้อนย้อนกลับมาหาเราทั้งหมด นะเพราะฉะนั้นก็ควรที่เราท่านทั้งหลายควรระมัดระวังในเรื่องนี้คุณโยมเพราะว่าเมื่อเราทำกรรมใดไว้แล้วเนี่ย เราจะต้องได้รับ รับผลของการกระทำนั้นตามสมควรแก่เหตุสมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า ยาทิสังวปเตพีชังตาทิสังลภเตพลังกัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังแปลว่าบุคคลหว่านพืชไว้เช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้นทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วตรงตัวแน่นอนคุณโยม พระพุทธเจ้าทรงเปรียบการทำกรรมเหมือนกับการหว่านพืชคุณโยม ถ้าคุณโยมหว่านข้าวคุณโยมจะได้เมล็ดเป็นอะไร ได้ผลเป็นอะไรคุณโยม ได้ผลเป็นเมล็ดถั่วเขียวได้ไหม ไม่ได้ นะต้องได้ผลเป็นเมล็ดข้าวคุณโยมปลูกมะม่วง จะให้ได้รับผลเป็นขนุนเป็นมะตูมเป็นมะพร้าวได้หรือเปล่าคุณโยม ไม่ได้ มันก็จะต้องได้รับผลเป็นมะม่วง นะฉะนั้นกรรมดีกรรมชั่วที่ตัวทำแล้วเนี่ยก็ย่อมจะได้รับผลเป็นเป็นอะไรถ้าทำกรรมดีไว้ได้รับผลเป็นอะไร ได้รับผลเป็นความสุข ถ้าทำกรรมชั่วไว้ได้รับผลเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนความวิบัติความขมขื่นทั้งในชาตินี้แล้วก็ในชาติต่อๆไปด้วย ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายการรักษาศีลข้อที่สองคืองดเว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่น ถ้าเรางดเว้นได้ คุณโยมจะได้รับโปรโมชั่นหรือผลดีสองการคือหนึ่ง จำได้ไหมเมื่อวานเนี้ย รับผลอะไรบ้างสองการคือหนึ่ง ได้รับผลในปฏิสนธิการ นำเกิดในไหนคุณโยม นำเกิดที่ไหน นำเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งคุณโยม ดีไหมคุณโยมคุณโยมอยากเกิดมาเป็นมนุษย์อีกไหม ไม่อยากเกิดแล้วอ่ะ อ๋อ เอาบางท่านก็อาจจะอยากเกิดอีกบางท่านก็ไม่ไม่อยากเกิดนะนะมันก็อยู่ที่เหตุที่ปัจจัยนะว่าเราจะได้เกิดหรือไม่ได้เกิดนะ ประการที่สอง ส่งผลในประวัติการคือหลังจากที่เราเกิดแล้วคุณโยม อาทิเช่นเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นต้น คุณโยมจะได้รับอานิสงส์ผลดีหรือที่เรียกว่าโปรโมชั่นพิเศษถึงสิบเอ็ดประการดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง เป็นผู้มีโภคะสมบัติมาก โอ้โหคุณโยมสนใจไหม น่าอัศจรรย์จริงๆคุณโยมแค่งดเว้นจากการลักทรัพย์นะ เออยังไม่ต้องคือการงดเว้นจากการลักทรัพย์เนี่ยก็เหมือนกับเราไปให้ทานใช่ไหมเออให้สมบัติของคนอื่นอยู่กับเขานะให้ความปลอดภัยแก่สมบัติของผู้อื่น ฉะนั้นประการแรกเลยเราจะเป็นผู้ที่มีโภคะสมบัติมาก ประการที่สองมีข้าวของอาหารมากหรือมีเครื่องอุปโภคบริโภคมากมาย สาม หาโภคทรัพย์ได้ไม่มีที่สิ้นสุด สี่โภคทรัพย์ที่ยังไม่เกิดก็จะเกิดขึ้น ห้า โภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะยั่งยืนถาวร เอาพูดย่อๆนะคุณโยมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคุณโยมก็คงจะเข้าใจกันดีแล้วแหละนะคุณโยมจรุงใจนะ ฟังแค่นี้ก็แจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้วนะ ประการที่หกหาสิ่งที่ปรารถนาได้รวดเร็ว ประการที่เจ็ดทรัพย์สมบัติไม่พินาศไปเพราะภัยต่างๆคือหมายความว่าทรัพย์สินเงินทองของคุณโยมเป็นต้นโจรไม่สามารถลักขโมยจี้ปล้นเอาไปได้ พระราชาไม่สามารถริบเอาไปได้ ไฟไม่ไหม้ น้ำไม่ท่วมน้ำไม่สามารถพัดพาเอาไปได้หรือแม้แต่บุตรหลานผู้อันไม่เป็นที่รักก็ไม่สามารถที่จะขโมยหรือถือเอาทรัพย์สมบัติของคุณโยมไปได้ด้วย ประการที่แปดหาทรัพย์สมบัติได้โดยไม่ถูกแบ่งแยก คุณโยมจะได้มาคนเดียวโดยไม่ต้องไปแบ่งกับใคร เก้าได้โลกุตตรทรัพย์คือพระนิพพาน สิบอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขกายสบายจิต สิบเอ็ดไม่รู้ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี นี่คืออานิสงส์ของการ งดเว้นจากการลักทรัพย์ โดยย่อพอสังเขปคุณโยม และอานิสงส์ที่อาตมาได้กล่าวไปแล้วนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นอานิสงส์ในการนำเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรืออานิสงส์ของการส่งผลหลังจากเกิดแล้วเนี่ย ย่อมจะติดตามส่งผลให้เราได้รับหลายภพชาติทีเดียว ไม่ใช่ชาติเดียวคุณโยม รักษาเพียงครั้งเดียว แต่ผลของกรรมหลั่งไหลมานับประมาณไม่ได้ น่าอัศจรรย์จริงเนาะคุณโยม ยอดเยี่ยมจริงๆ ประเสริฐเลิศเลอยิ่งนัก สนใจไหมคุณโยม อยากได้ไหม สนใจอยากได้ผลเหล่านี้ก็ต้องลงมือประพฤติปฏิบัติสมาทานศีลทุกเช้าทุกเช้าคุณโยมท่านใดสมาทานศีลบ้างคุณโยมเกสมาทานศีลหรือยัง สมาทานแล้วนะอ้าวสาธุนะ ใส่หัวหมายความว่าอย่างไร อ๋อเดี๋ยวกลับไปสมาทานไม่เป็นไรนะตื่นเช้ามาอาจจะยังไม่สะดวกเนาะต้องทำกับข้าวนะมาถวายพระมากลับไปก็สมาทานตั้งนะโมสามจบพุทธังสรณังคัจฉามินะหนูน้อยนะสมาทานศีลหนูก็ได้บุญนะเออแล้วก็พยายามงดเว้นไปเรื่อยๆ นะแล้วก็ปาณาติปาตาเวเป็นต้น นะเอาแหละวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลายังเหลืออีกกี่ข้อคุณโยมอานิสงส์ ข้อสามข้อสี่และข้อห้าอย่าพลาดนะคุณโยม ถ้าคุณโยมพลาดเนี่ยคุณโยมจะเสียใจไปจนตลอดชีวิตเลย ถ้าคุณโยมถ้าคุณโยมพลาดอานิสงส์ของศีลข้อสามข้อสี่ข้อห้านะ อ่าเอาไว้โอกาสหน้านะค่อยมาว่ากันต่อนะวันนี้ก็ คงพอสมควรแก่เวลาอาตมาก็ขอฝากข้อคิดสกิดใจเอาไว้ว่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้เราสามารถทำได้เราสามารถมีได้และเราสามารถเป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นได้ ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ขออนุโมทนา ในส่วนบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้มาบำเพ็ญร่วมกันในวันนี้ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขกายสบายใจมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสติมีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเป็นนิจและเมื่อบุญบารมีของเราท่านทั้งหลายเต็มเปี่ยมแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายจง เป็นผู้มีปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร ต่อไปเราก็จะได้อุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็ขอ กระผมก็ขอโอกาสพระเถระคณะสงฆ์เพื่อเป็นต้นเสียงในการกล่าวให้พรในครั้งนี้นะครับ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมทุกท่านกล่าวตามอาตมานะ ข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญกุศล ในการถวายทาน รักษาศีล และฟังธรรมเป็นต้น ขออุทิศให้ แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติทั้งหลาย เพื่อนสนิทมิตรสหาย พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ เจ้ากรรมนายเวร ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ พร้อมทั้งเทวดา และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา อยู่ณสถานที่แห่งนี้ อยู่ณที่บ้านของข้าพเจ้า และอยู่ณที่อื่นๆ ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้โปรดอนุโมทนา รับเอาส่วนบุญกุศล กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ และขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพลวปัจจัย ให้ข้าพเจ้า เป็นผู้มีปัญญา รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้จักประโยชน์โลกนี้ รู้จักประโยชน์โลกหน้า ทุกภพชาติไป เมื่อบุญบารมี ของข้าพเจ้า เต็มเปี่ยมแล้ว ขอให้ข้าพเจ้า มีปัญญา รู้แจ้งแทงตลอด ในอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาล อันใกล้นี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุ สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจง โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีที่คายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขภลาย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคาลัง ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุสาธุ